ว้าว นี่คือ map ที่มีชื่อว่า My Movie หรือว่าหนังของฉันนั่นเองก็จะมีตัวละครชื่อแอนดี้ แต่ว่าประเด็นคือที่นี่มันดันมีความลับอยู่ประมาณ 3-4 อย่าง นั่นสิครับคุณผู้ชม แล้วก็มีเนื้อเรื่องของตัวมันเองด้วย โดย map นี้นะครับเป็น map ที่ให้ผู้คนเนี่ยนำหนังของตัวเองมาฉายที่นี่นะครับ แบบว่าเอาหนังของตัวเองมาเล่นให้คนอื่นดูนั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็นั่นแหละ น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมเกมหนึ่งใน Garry's Mod ถ้าผมจำไม่ผิดมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้รับแรงบันดาลใจก็ได้ แต่ว่ามันมีเซิร์ฟ Garry's Mod ที่เป็นประมาณนี้อยู่นะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะ วันนี้เราก็จะมาหาความลับใน map นี้นั่นเอง ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปเนี่ย ขอรบกวนคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาด เฮ้ย อะไรวะนะ <laughs> การแจ้งเอ้ยเอ้ย เล็บขบ เอ้ย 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 ก็เลยรับการแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ว้าว คุณทำหนัง ซึ่งคุณก็รู้สึกว่าที่นี่มันดูเป็นโรงหนังที่ไม่เหมือนโรงหนังสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ชื่อว่าแอนดี้นะฮะ แอนดี้ก็เป็นเหมือนพนักงานที่ขายตั๋วที่นี่ แต่ว่ามันมีป้ายที่เป็นป้ายของแอนดี้อยู่ตรงนี้ บอกว่าแอนดี้และผองเพื่อน แต่ทำไมเราดัน Skibidi เหรอวะนะแต่ทำไมเราดันไม่เห็นเพื่อนของแอนดี้ที่นี่เลยนี่สิครับ เห็นไหมแถมยังมีตัวละครอีกมากมายนะฮะที่เราดันไม่เห็นเหมือนในตรงเนี้ยแอนดี้ก็มีวงแหวนด้านบนอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็มีความลับอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก่อนเป็นอันแรกนะฮะ เข้ามาในห้องโปรเจคเตอร์นี่นะครับโอ้เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนแป๊บหนึ่งตรงนี้นะครับน่าจะล้อมาจากหนังเรื่อง
ล้อมาจาก
The Thing นะครับผม เก่าแล้วหนังผี โอเค ในนี้นะครับผมเราสามารถขึ้นไปด้านบนได้นะฮะ ตรงนี้ก็มีใครก็ไม่รู้อยู่ <laughs> โอเค มาฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็เราทำการกระโดดมานะครับ แต่ว่ามันจะมีกำแพงล่องหนเสียงดังนะฮะ ขอโทษขอโทษ มันเป็นหนังอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันหยุดยังไงอ่ะ ผมก็ปล่อยมันเล่นไปแล้วกันนะฮะ หรือว่ามันตั้งค่าได้วะ อ๋อ Lobby Music Volume เออ นี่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 อ่ะ ปิดเสียงไปเลยแล้วกันนะครับผม จะได้ง่ายๆหน่อย โอเค ตรงนี้นะครับ เรามาถึงตรงนี้ให้ทำการกระโดดไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถกระโดดได้นะฮะ พื้นที่ว่าง กระโดดไปเลย นี่นะครับ เราก็จะมายืนตรงนี้ แต่ถ้าเรากระโดดพลาดเนี่ย กระโดดลงตรงนี้นิดนึงนะฮะ ก็คือร่วงเลย เนี่ย เห็นไหม มันต้องโดดดีๆนะครับ โดดเกินก็ร่วงนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไปโดดใหม่ก่อน คือสาธิตนั่นเองโอ้โห แม่งฉายหนังน่ากลัวซะด้วย แต่ถ้าคุณอยากทำหนังฉายก็ได้นะ เผื่อแบบอยากดูกับเพื่อนเงี้ย อ่ะ เดินตามผมมาแล้วกัน ตรงนี้นะครับ จะมีห้องลับอยู่ เป็นนี่เลย มีตัวนี้นะครับผมมองเราอยู่ ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่ น่ากลัวดี ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันนะฮะ ดูเขามองเราสิครับ อันนี้คือมันมองเราจริงๆนะฮะ แต่พอเราไปแตะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ยิ้มซะน่ากลัวเชียวเรา จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยนะครับผม มันมาจากเกมที่มีชื่อว่า Kill Everyone with Car นี่คุณก็เห็นตัวมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งนะครับถูกพัฒนาโดย Carfane แต่ว่าถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะพบกับ Camp Karen Camp ใช่ไหมอ่านไม่ถูกนะฮะ เข้าไปในโปรไฟล์ของเขานะครับผม Mega Hammer is a developer of my movie นี่ Good Ape นะครับผม คุณจำชื่อคนนี้ไว้นะ เนี่ยแคมป์เนี่ย ถ้าเรากดเข้าไปใน My Movie นะครับผม เข้าไปใน Good Ape เนี่ย ลิงก์ดีเนี่ยนะฮะ คุณก็จะพบกับคนนี้เหมือนเดิม เห็นไหม นี่คนเดิมคนเดียวกันเลยนะครับผม ซึ่งมันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ ว้า ว
Enjoyed this game, be sure to give it a like and a
คือผมต้องไปเอารถใช่ไหม แล้วยังไงต่อเมื่อมันน่ากลัวจังวะไอตัวนี้ คือต้องฆ่าทุกคนด้วยรถนะครับคุณผู้ชมแบบนี้ไม่มีอะไรเลย ดูดิ แต่ว่าไอปีศาจตัวเนี้ยมันเดี๋ยวผมออกจากรถไม่ได้ ผมออกจากรถไม่ได้คุณผู้ชมแล้วที่นี่ไม่มีอะไรเลย แต่ตัวนี้มันก็มองเราอะน่ากลัวจังวะ จริงๆแล้วในวิกิเนี่ยก็มีบอกเพิ่มด้วยนะครับว่ามันมี map อีก map หนึ่งด้วยเป็น second map นะครับผมซึ่งก็ผมไม่รู้ว่าเขาเอาออกไปไหนแล้วอะจริงๆอันเนี้ยมันเคยมีอยู่ตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าปัจจุบันน่าจะเอาออกไปแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมตัวเนี้ยอยู่ด้านบนเลยนะฮะตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ เนี่ย ตรงนี้อีกแล้วนะฮะลอยอยู่นะครับ แล้วก็นี่นะฮะผมอยู่ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันในเกมนี้นะ แต่ว่ามันเป็นของเกมของแบบค่ายเดียวกันอะไรทำนองเนี้ยฮะ มัน มีทฤษฎีอะไรแบบนี้ไหม <laughs> ไม่รู้เลย โอเค ความลับอย่างต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตามมาเลย นะฮะ โดดลงมาเลยก็ได้ครับ Squid Game เหรอ คุณขายคุณฉาย Squid Game ในนี้เลยเหรอขอดูแป๊บนึงนะ เออ <laughs> โคตรปัญญาอ่อนเลย แต่ผมชอบอ่ะ มันน่ารักอ่ะ มันแบบเหมือนเด็กทำอะไรเงี้ย ก็สร้างสรรค์ดี ตรงนี้นะครับจะมี ป้ายนะครับ เป็นบิลบอร์ด แล้วก็มีนี่นะครับ โปสเตอร์ประกาศจับ ซึ่งคนเนี้ยนะครับ ถ้าคุณเอาโปสเตอร์ไปค้นใน Google เนี่ยเดี๋ยวผมค้นเลยก็ได้อะคนนี้คือ DB Cooper นะครับผม ซึ่งคนนี้อยู่ในนี่ฐานข้อมูลของ FBI ด้วยนะครับ มีป้ายประกาศจับจริงๆ เขาเป็นคนที่ขโมยเครื่องบินนะครับ Boeing 727 นะครับผม ก็คือเป็นหนึ่งในคนที่ขโมยเครื่องบินนั่นแหละ ซึ่งผมไม่รู้ว่าแรงจูงใจในการทำอย่างเงี้ยเขาทำไปทำไมนะครับผม แต่ว่ามันก็ น่ากลัวนะ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยผมเหมือนเคยเห็นที่ไหนสักที่นะฮะ แต่ผมลืมไปแล้ว โอเค ทีเนี้ยมันมีประตูตรงเนี้ยอยู่นะฮะ เห็นไหม มันมีเสียงด้วย ได้ยินไหม ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรไม่รู้นะครับ มันแปลกๆดี แต่ว่าเดี๋ยวจะมีความเชื่อมโยงในอนาคตนะครับ โอเค ประตูตรงนี้เป็นลูปนะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาทางไหนคุณออกไปมันก็เหมือนเดิมเนี่ย อันนี้คือทางเข้านะฮะ อันนี้คือทางออก เราไม่สามารถออกจากโรงหนังนี้ได้ เริ่มเห็นถึงความแปลกประหลาดของมันหรือยังครับ เราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เลยนะฮะ ที่นี่ก็ไม่มีทางออกเหมือนกันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ยที่ควรจะเป็นทางออกของโรงหนัง แต่ดันออกไม่ได้นะฮะ ดูดิ ไม่สามารถออกไปด้านนอกได้เลย แต่ผมอยากลองโดดขึ้นไปด้านบนอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าจะโดดยังไง มัน <laughs> ยากเกินไป โอเคเหลือความลับหนึ่งนะครับ ความลับสุดท้ายคือความลับตรงนี้ครับ ให้คุณบักขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะฮะ แล้วก็โดดเอียงตัวมาก็ได้ครับ เดินค่อยๆเดินเข้าไป หรือว่าจะเดินโดดๆก็ได้ ถ้าคุณคิดว่ามันเร็วกว่า แต่ผมรู้สึกว่ามันเร็วพอๆกันนะฮะ ก็ค่อยๆเข้ามาตรงเนี้ยโปรเจคเตอร์นะครับ ใช้ shift lock ช่วยก็ได้ ถ้ามันตันแล้วก็โดดๆเอาครับ เนี่ยคุณจะมาเจอตรงนี้ครับ ตัวอักษร ใช่ ตัวเดียวเลย ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะฮะ พูดง่ายๆก็คือมันเอาตัว F F เนี่ยมาวางไว้แบบตัวเดียวเลยแบบ F ใช่ F อักษรรูน F ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ แต่ว่าถ้า F ตัวเดียวเนี่ยความหมายคือความมั่งคั่งนะฮะ ที่เขาเขียนไว้ในเว็บนี้เนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกอักษรรูนอย่างเงี้ยเขาจะใช้ในพวกแบบข้อความลับหรืออะไรทำนองเนี้ยที่อยากให้คนไปแกะนะครับ ซึ่งอาจจะมีตัวอักษรอื่นอีก แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีอีกไหมที่ไหนหรืออะไรยังไงนะฮะ ตอนนี้ทาง community เขาหาได้แค่ 3 อย่างนี้นะครับ ยังหาเพิ่มเติมไม่ได้ว่ามันมีความลับตรงไหนอีกบ้างนะฮะ มีแค่นี้เห็นแค่นี้จริงๆนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ ต้องไปทางไหนต่อนะฮะ แต่ว่าผู้คนเขาก็ตั้งทฤษฎีกันไว้ว่า เออเนี่ย แบบนี้มันก็มีความลับของมันอยู่นะ เป็นเนื้อเรื่องอะไรทำนองนี้นะครับผม ซึ่งเขาเดากันว่ามีวิญญาณอะติดอยู่ที่นี่ ก็คือหมายถึงว่าตัวเราอะเป็นวิญญาณที่ติดอยู่ที่นี่นั่นเอง แต่ผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อหรือทำอะไรต่อแล้ว เพราะว่ามันตันอะคุณผู้ชมถ้าคุณเจอความลับในแมปนี้อีกก็แจ้งผมได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูเพิ่มเติม แล้วก็มาสรุปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการหาความลับในแมปนี้ คุณผู้ชมชอบคลิปนี้ไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เอ๊ะเดี๋ยว ทำไมที่นี่มันถูกแยกออกจากสังคมโลกเลยล่ะ ดูดิ เห็นไหม ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย <laughs> นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อุ๊ย ผมนึกว่ามันจะมีทางให้โดดเพิ่ม